สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือสโมสรเชลซีโดนสื่อถามถึงการเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงปีใหม่หรือไม่ โดยคริสเตียโนโรนัลโดเคยตกเป็นข่าวกับเชลซีในช่วงซัมเมอร์และเจ้าตัวก็แสดงท่าทีในการย้ายทีมออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อย้ายไปยังทีมที่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หกประตูต่อสามในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเดอะเทเลกราฟรายงานว่าเอริกเทนฮากพร้อมที่จะเปิดทางให้กองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปี ย้ายออกจากสโมสรได้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม หลังจากที่โรนัลโดได้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมบิ๊กแมตช์อย่างไรก็ตามเกรแฮมพอตเตอร์ที่เข้ามาคุมเชลซีถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเราไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้แต่ผมไม่ขอพูดถึงพวกเขาเพราะเขาไม่ใช่นักเตะของเราผมก็ไม่อยากพูดถึงพวกเขาเกรแฮมพอตเตอร์นะครับได้กล่าวเอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย